อุ้ยมาเร็ว มาเร็วพี่น้องมาเร็ว ป่ะเสียงดูดหัวมันดูดไอ้นั่นเนาะ เสียงนามีแท็กซี่อีกแล้วครับผม สวัสดีครับ นางรองพอได้เล่มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ หมายนี่เป็นหมายของลานสายเจ้าครับลานสายเจ้ามาดูหมายไว้เมื่อกลางวันครับพี่น้องก็เลยชวนผมมาแล้วก็มีทีมงานชุดเล็กครับ เป็นเพื่อนของเซียนนำมามาหลายคนเลยครับ ต้องบอกว่าวันนี้แบบ โอ้ละวินละเวียเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีใครมาบ้างแล้วก็ จะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมไหม มีเมนูได้ทำสู่พี่น้องกินหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ครับที่หันหลังอยู่นี่ก็เป็นเซียนนามิเต็กซิ่งครับ
สวัสดีครับ
เสียเขียวๆครับพี่น้องคงจะจำได้ครับผม ลานสายเจ้าครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็เซียนตะวันหกสิบเมตรครับ
สวัสดีครับ
เซียนนำกับเซียนตะวันนี่พี่น้องคงเห็นฝีไม้ลายมือกันแล้วเนาะครับเนาะ พวกนี้เป็นฝีมือชุดเล็กระดับภาคการเลยครับสำหรับการใส่เบ็ด เอานี่ครับ เซียนนำบอก
สวัสดีครับ
เซียนคนร้อยเมียครับผม แล้วก็นี่อีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม
เซียนลัดครับผม ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องอุปกรณ์ครับเบ็ดชุดใส่ในนาครับ ให้พี่น้องดูเอาเลยครับจักของใครเป็นของใคร สาดเสียไปเลยครับวันนี้ แล้วก็เหยื่อที่เราจะใช้ครับผม ลูกฮวกครับ ใส่สวยๆครับผม แต่ที่ผมจะตามเก็บช็อตให้พี่น้องได้ชมก็นี่ครับเซียนล้านสายเจ้า เขามีเหยื่อพิเศษครับพี่น้อง ล้านสายเจ้าจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาเก็ตครับ วันนี้จะมาเก็บเก็บปลาหนังครับผม จะมาหาปลาดุกครับเสียงว่า
ปีแล้วใส่ปลาหมึก ปีนี้ลองเปลี่ยนเป็นสบู่กรด
โอ้สบู่กดครับพี่น้อง อันนี้ปลาชนิดอื่นไม่กินครับเสียงล้านสายเจ้าว่ามีแต่เฉพาะปลาดุกอย่างเดียวครับ วันนี้ผมเลยจะมาตามเก็บช็อตให้พี่น้องได้ชมครับว่าล้านสายเจ้า จะมีแต้มไหมครับกับเหยื่อสบู่กดครับผม รอลุ้นครับผม นี่ครับพี่น้อง ขอที่ผมใช้เนาะ ก็จะเป็นขอเบอร์สิบเจ็ดครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามตั้งแต่ต้นฤดูกาลมา ต้นฤดูกาลผมจะใช้เป็นขอเบอร์สิบห้านะครับ ก็เบอร์ที่ผมแนะนำให้พี่น้องใช้ที่พี่น้องคอมเมนต์มาถามนะครับก็เริ่มตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดใช้ได้หมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่า ขนาดปลาแถวบ้านเรา ใส่จะขนาดไหนครับผมถ้าขนาดเล็กหน่อยก็ขยับเป็นเบอร์สิบห้าครับ ถ้าอย่างผมใส่ไปใส่ไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาผมก็เจอแต่ไส้ไอเอฟครับผมก็ขยับมาเป็นเบอร์สิบเจ็ดครับผม เป็นขอฉลามดำครับพี่น้อง วันนี้ก็คงจะไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศ การใส่ให้พี่น้องชมมากนักนะครับเพราะว่าเรามาค่ำครับผมยังไงก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ ข้อดีของการใส่เบ็ดกลางคืนครับพี่น้อง จะทำให้รู้รู้ว่า ปลาขึ้นไปกินด้านไหนครับ เพราะว่า ปลามันเวลามันขึ้นหากินมันจะตี อึบอึบแบบนี้ครับเราสามารถฟังออกครับว่ามันจะไปทางไหน เราก็สามารถใส่ตามมันได้ครับผม แล้วก็ ข้อดีข้อหนึ่งครับ ทำให้ปลาน้อยไม่ค่อยเล่นเหยื่อครับพี่น้องถ้าเรามาใส่แต่วันโอ้ เสียบเหยื่อตายเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดไม่หมดดอกพี่น้อง นี่ครับเบ็ดเหลือ แต่ก็เหลือไม่กี่คันแล้วครับ ผู้พี่น้อง คันหน้าจึงผมเดินมาตีต้วมเลยครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะตัว นี่พี่น้อง มุนปุยหมดเลยครับตรงนี้ ไหน อุ้ย ไหนล่ะครับ ไหนตัวพี่น้อง อุ้ยมาเร็ว มาเร็วพี่น้องมาเร็ว มาเร็วครับมาเร็ว โอ้ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ มาเร็ว โอ้ ว้าว อย่าหลุดนะ โอ้โหพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ยาวเฟ้ยเลยครับนี่ โอ้พี่น้อง โอ้ โอ้แรงแรงแรงปลาตัวนี้ ยังแรงอยู่เลยครับแสดงว่ามันเพิ่งกินครับผม นี่ โอ้ เต็มแรกแหกหมานครับพี่น้อง ไส้ใหญ่เลยครับไอเอฟครับผม ว้าว เสียงแต่เอสเอาเลยพี่น้อง น่าจะมากันหมดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นดูครับว่ามีใครมีแต้มมาบ้างครับ พอจะได้มีเมนูสู่พี่น้องกินไหมครับวันนี้ มีแต้มไหมครับ
ไม่มีครับ
ฮะ เอ้าเซียนตะวันไม่มีแต้ม ผลงานไม่โดดเด่นเลยร้านสายเจ้าสบู่กดเป็นยังไงครับ
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเราไปรุ่นสบู่กดกับร้านสายเจ้าครับพี่น้อง เซียนคนลอยเมีย มีแต้มไหมครับ
ได้สามเต็มครับ
ได้สามแต้มตัวงามๆไหมไหนพี่ดูหนะครับ
ตัวงามอยู่ครับครั้งอยู่หนึ่งครับ
ขังอยู่นะเซียนน้ำมีแต้มไหมครับ
มีสองตัวครับ
มีสองตัว ไปครับเดี๋ยวเราเอาปลามาผสมกันแล้วก็เดี๋ยวเราทำกับข้าวสู่พี่น้องกินครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของแต่ละคนกันครับผม อันนี้ผลงานเซียนนำครับผม โอ้ก็ได้ สองแต้มสวยๆครับ แล้วก็ของ เซียนคนครับผม โอ้ นี่ครับ ปลาดุกแต้มหนึ่งครับผมแล้วก็ปลาช่อนสองแต้มปลาหมอครับ นี่เราก็จะได้เอาผสมกันทำกับข้าวครับผม ตอนนี้เซียนคนก็ทำปลาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ เมนูที่เราจะทำสู่พี่น้องกินครับผม ก็ มีพี่น้องเอ่ยมาในคอมเมนต์ครับว่าได้ปลาดุกให้ลองแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ วันนี้ก็เลยจะแกงหน่อไม้ส้มให้พี่น้องกินครับผมแต่ว่าได้ปลาดุกแค่ตัวเดียวครับพี่น้องนี่ เซียนคนได้มาครับผม นี่เราก็จะให้ร้านสายเจ้าครับเป็นคนสรรสร้างเมนูสู่พี่น้องกินครับผมเดี๋ยวติดตามครับ น้ำเดือดแล้วครับผม เอาร้านสายเจ้าจะปรุงก่อนครับใส่เกลือครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับผม
โอ้ยไม่
ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวครับ ร้านเบานะ เบานะ
อืม
<laughs> คือไหม
ใส่เกลือหลายดิ
ปลาลงเลยครับผม ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอให้ปลาสุกสักแป๊บครับพี่น้อง ปลาน่าจะสุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่หน่อไม้ส้มเลยครับผม โอ้หิวเข่าเลยพี่น้องหอมๆเลยครับผม
นั่นแหละพอดีแล้ว
ไป ลุยกินข้าวกันจะได้ไปยามเบ็ด นี่ครับพี่น้อง หน้าตา แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มของทีมงานนางรองพอได้เล็มครับโดยเชฟล้านสายเจ้าครับ ก็พอได้ทำสู่ ทีมงานกินอยู่ครับ เดี๋ยวเราให้เซียนคนชิมให้ดูครับพี่น้อง ว่าจะพอดีไหม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับนี่แหละ มีอะไรก็กินนั่นแหละครับ หาได้แค่นี้ก็กินซ้ำนี่เลยครับผม กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปยามเบ็ดรอบแรกครับ
อืม ของแต่ร้อนเลย
โอ้ย ก็พอดีซ้ำนี่เร็วจะเอาซ้ำไหนอีก จะนำ พอดีซ้ำนี่เราจะเอาซ้ำไหนอีก กินอยู่นี่ยังกินอะไรก็อร่อยเนาะ จ้อนใครนี่
นี่แหละ
แป๊ดวางสนุกกันเลยเว้ยแบบนี้ <laughs> โอ้ ใครได้ปลาดุกวะ ใครได้ปลาดุก
มา
เซียนคนอ้าว พานต้องกินหัวแล้วครับผม ไหนหัวปลาดุกเราเซียนนำหาหัวปลาดุกให้หน่อยดิ ใช่ไหม เอาละสวยงาม เอาเอาเอาเซียนคุณลำหัวปลาดุกให้ดูหน่อยเออ
ใส่มือเลย
ใส่มือเลยเออ ป่ะเสียงดูดหัวมันดูดไอ้นั่นเนาะ
เพราะว่าร้อน
<laughs> นี่ว่าปลาดุกแซ่บสุดกับหัวนี่ดิ เนาะพี่ลานเนาะ อ้าว
ไม่รู้
ไม่แสดงความคิดเห็นซะแล้ว <laughs> มาด้วยกันไหมนี่ท่านเจ้า
ไม่ ไม่เคยได้ไม่เคย ดูจระเข้ว่าปลาดุกดูแต่ว่าปลาข้าว
<laughs> ว่าแล้ว
กับแบบปรากฏเลยนะ
ผ่านใหม่ครับ ฝีมือยังไม่ปรากฏเลยครับวันนี้ <laughs> เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยเยี่ยม
เรียนโหลเลยนะ
ตักเอาตักเอาเลยเนาะพระเอก บับ
สุดยอดพี่น้อง
สุดยอด โอ้แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม มีแรงครับ
อาการเป็นไงนะ
โอ้มีแรงเลย เป็นเนียนนี่แหละครับวันนี้ อาจารย์อิ่มมืด เหลือแต่เนียนครับเก็บถ้วยเก็บชามล่างคือเก่าครับ วันนี้ ว้าลอยๆพี่น้อง ตอนนี้เด็กน้อยก็แยกย้ายกันไปยามเบ็ดครับพี่น้อง แต่ว่า ผม จะพาพี่น้องไปดู เหยื่อสบู่กดของร้านสายเจ้าก่อนครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ ผมไม่เคยใส่ครับพี่น้องเหยื่อสบู่กด ร้านสายเจ้าบอกว่าถ้าปลาดุกหลายๆมันจะกินดีครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม คันแรกก็เหี่ยวเลยครับพี่น้อง สองก็ยังเงียบอยู่ครับผม เอาแล้ว เบ็ดผูอีกไหมเนาะ ตอนนั้นลานใส่เจ้าใส่เหยื่อปลาหมึกไปปีแล้วครับพี่น้อง ลักษณะแบบนี้แหละเบ็ดผู ไม่ยอมเอาเบ็ดกลับบ้านเลยครับ
เงียบกริบเลย
เงียบกริบ ชอบลองของเป็นยังไง สรุปเหยื่อสบู่กดไม่มีสักแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรุ่นเหยื่อลูกฮวกเราดีกว่าครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นเหยื่อลูกฮวกกับผมครับพี่น้อง เต็มเลยครับพี่น้อง ใหญ่ไหมใหญ่ไหมเดี๋ยวไปรุ่นกันครับโอ้ ใหญ่ไหมครับ เห็นคันกระตุกยวบยวบอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ ขาวจุนปูนครับผม ใส่ไม่ใหญ่เท่าไรพี่น้อง เท่าดามมีดครับผม พอได้ผสมครับ เอาละพี่น้อง ดีกว่าเหี่ยวครับผม ผสมไว้ก่อนครับ อย่างน้อยก็พอได้ตำน้ำพริกครับผม ใส่เหยื่อไว้ไหมครับผม เผื่อตอนเช้ามันจะมากินยิกครับ พี่น้องรุ่นคันนี้ครับ โค้งเข้าไปนู่นนะครับในกอเขาเนาะ จะจะมีตัวไหมครับผม เดี๋ยวเราลองมารุ่นกันครับพี่น้อง สวยไหมดอก อุ้ย อะไรวะ โอ้ย โอ้ ว่าแต่งู เหลืองอุ้ยอุ้ยพี่น้อง โอ้ยจะกระติดเต็มอะไรนี่ ลำกินตายแล้วครับ โอ้ย ยังไม่ตายดีหรอกสรุปสรุปครับ โอ้โห ลำหมูกันตกใจหมด นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ ครับพี่น้อง วันนี้ก็จะนอนกันอยู่นี่แหละครับ ก็คงไม่ไปยามอีกรอบหนึ่งหรอกครับพี่น้อง ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดเลยครับกินห่างมากเสียงปลาตีก็ไม่มีครับผม มีแต่ปลาน้อยเล่นเหยื่อเกือบทุกคันครับเสียบเหยื่อโซเลยครับผม อันนี้เด็กน้อยก็กำลังจุดยากันยุงไล่ยุงครับนี่ บางคนก็นอนเปลบางคนก็นอนเต้นครับ ไปครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลงานรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับผม
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวไหม แต่ทีมงานเด็กน้อยก็พอมีแต้มมาพอสมควรอยู่ครับ แต่ผมกับล้านสายเจ้าไม่ค่อยมี มีแต้มกันเลยครับผม โดยเฉพาะล้านสายเจ้าไม่มีเลยครับเหยื่อสบู่กด ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกู้ด้วยกันครับผม ไปลุยกันเลยครับ
อู้อู้อู้ อู้ อู้เหลืองอุ้ยอุ้ยไส้สวยครับผม ว้าว เหลืองอุ้ยอุ้ยไส้สวยเลยครับผม หืม ข้างหน้าก็มีต่อกันพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูครับ อ้าว นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวดึงไว้ก่อนครับ ขาวจุนปูนครับผม ต่อกันเลยครับ โอ้ขาวจุนปูนแต่ว่าไส้ไม่ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้รอยบิดเกี่ยวเชือกเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปเอาปลาดุกก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมกันครับ อันนี้ของเซียนคนลอยเมียครับผม ว้าว ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม สำหรับการออกทริป กับพวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มครั้งแรกครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม แล้วก็นี่ครับ พี่น้องคงไม่ต้องทายนะครับว่าของใคร ใส่โลเขามาอีกแล้วครับผมนี่ โอ้โห เซียนนามิแท็กซี่อีกแล้วครับผม ไม่ธรรมดาครับ คนคนนี้ หากินหมานจริงๆ สงสัยเมียมันท้องครับพี่น้อง
แม่นแม่น
แล้วก็นี่ครับ อันนี้ของเซียนตะวันใช่ไหมครับอันนี้ของเซียนตะวันครับผมเซียนตะวันก็ปลาดุกงามๆครับ สามสี่ตัวโอ้หมานอยู่ครับ แล้วก็เซียนรัด ลานมันครับผม ถือว่าได้ครับ แล้วก็มาดูของผมพี่น้องโอ้ยไม่อยากจะเปิดกระชังเลย อยากอายครับผมวันนี้ <laughs> โอ้แต่ก็มีไส้สวยๆให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับนี่ ปลาช่อนปลาดุก พอมีติดกระชังครับผมวันนี้ เนาะพี่น้องสำหรับการหากินของชีวิตคนบ้านนอกเราก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่นั่นก็คือความสุขครับ มาได้ รับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็ทีมงานครับมาหยอกมาล่อการเล่นก็ สนุกดีมีความสุขไปอีกแบบครับผม นี่ครับพี่น้องดูโฉมหน้า ไอ้หนุ่มสบู่กดครับ มีผลงานไหมครับร้านสายเจ้าวันนี้
ไม่มีจักตัว
ไม่มีจักตัว <laughs> ร้านสายเจ้านี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่หากินหมานครับพี่น้องแต่ว่า ไม่ค่อยอยากจะโชว์ฝีมือ วันนี้ก็ ถูกผมบังคับมาครับพี่น้องเนาะจริงๆก็ อยากจะมาแหละลองตามบังคับมาด้วย ก็มาสร้างสีสันให้ ทีมงานครับผม มาดูแลน้องๆครับมาทำกับคงกับข้าวให้กินเป็นพี่ที่น่ารักอีกคนหนึ่งครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอมีผลงานให้พี่น้องได้ชมอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าก็ถือว่า ไม่ มโหฬารเท่าไหร่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพอได้เล็มครับผม สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ